สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมกับเราเนาะก็สามารถเข้ามากดติดตามที่ ไอ ดี นี้ได้เลย และเราได้ทำการสร้าง Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ที่ใต้ Description อย่าลืมเข้ามาเล่นเกมกันเยอะๆนะทุกคน วู้ฮู้ โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map Adopt Me กันนั่นเองทุกคน วู้ฮู้ ก็เนาะวันนี้เราจะมาทำการอ่านคลิปใน Map Adopt Me นั่นเอง เพราะว่าเกมเนี่ยได้ทำการอัปเดตเนาะ โอเคเรามาดูในส่วนของ Adopt Me กันดีกว่านะว่าเขาได้ทำการอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างเนาะ Adopt Me Lunar New Year นั่นเองก็คือ Adopt Me ได้ทำการอัปเดตต้อนรับวันตรุษจีนนั่นเองนะ เออวันตรุษจีนก็ใกล้เข้ามาแล้ว ประมาณวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะ โอเค เรามาดูในส่วนของกิจกรรมดีกว่านะว่าเขาได้เอาอะไรเข้ามาบ้างเนาะ Happy Chinese New Year ต้อนรับเอ่อวันปีใหม่ของชาวจีนนั่นเองเนาะ Four new pets สัตว์ใหม่ทั้งสี่ Ox Box and Guardian Lion นั่นเอง กล่องสุ่ม Ox เนาะ Ox คือวัวนะทุกคน Ox คือวัว น่าจะต้อนรับราศีวัวด้วยใช่ไหมเออ แล้วก็ในส่วนของ Guardian Lion นั่นเอง Guardian Lion ก็จะเป็นสิงโตผู้พิทักษ์เนาะ เออ นี่เลย น่าจะต้องปลดล็อกด้วยการใช้ Robux เหมือนเดิม Explore the Lunar Stand น่าจะเป็น stand ที่แบบว่าเกี่ยวกับวันตรุษจีนเนาะ แบบเหมือนที่ไหว้เจ้าของชาวจีนนะทุกคน แล้วก็ New Lunar House and Furniture ก็จะมีในส่วนของบ้านแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ด้วยที่นำเข้ามานั่นเอง โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าในส่วนของบ้านกับเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะ โอเคนะทุกคนขอเข้ามาดูในส่วนของบ้านกับเฟอร์นิเจอร์กันก่อนละกัน โอเค เข้ามาดูใน Edit House แล้วก็ Stuff Lunar Furniture โอ้ เฮ้ย เขาใส่ใจรายละเอียดอะสวยดีอะสวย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  แล้วก็ Pagoda Bed เอ้ย สวยจริง โอเค ได้เลย สวยสวยเลย แล้วต่อมาขอดูในส่วนของ wall สิ อาจจะมีผนังตรุษจีนหรือเปล่า New ไม่มีแฮะ Floor ล่ะ ก็ไม่น่าจะมีใช่ไหม ไม่มี โอเค ต่อไปดูในส่วนของ My Home ดีกว่า And New Luna ไง Luna House บ้านก็จะเป็นทรงคล้ายๆของคนจีนสมัยก่อนนะ เออ ดูแบบมีเอกลักษณ์ดีสำหรับบ้านหลังนี้ก็จะใช้เงิน สองพัน ในเกมเนาะ ซื้อ โอเค และต่อไปนะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูในส่วนของ Luna Stand เอง ให้เรากดมาทางซ้ายมือของเรานะ จะมี Luna New Year อยู่ น่าจะเป็น เอ่อ ที่เขาเรียกว่าเป็นโคมไฟของชาวจีนใช่ไหม โอเค เรามาดูกันดีกว่านะ Explore the Luna Stand Box New Car and Toys โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะในส่วนของ Luna Stand ว้าวทุกคนดูดิ เปิดเป็นศาลเจ้าหรือเป็นที่ไหว้อะไรสักอย่างนะ สวยมาก โดยเฉพาะเวลาตอนกลางคืนด้วย อุ๊ย แหม บังบรรยากาศหมดเลย เนี่ยทุกคนสวยจริง สวยจริง โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงนี้ก่อนละกัน เอ่อ Luna Muscle Car ใช้ สองพัน นะ โอ้ รถแบบมีลวดลายด้วย เป็นแบบเหมือนตราสัญลักษณ์เงินของคนจีนสมัยก่อนใช่ไหม อย่างเท่อะ โอเค ได้เลย ได้ตรงนี้ค่อยมาดูแล้วกันนะ <laughs> อันนี้เหมือนกันไหม โอเคเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของเล่นหรือเปล่า เอ่อ by Luna Pogo อืม ใช้ สี่ร้อย cash นะ อันนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของ by Tangling Shield Toy เหมือนแบบที่โยนปะ แต่มารูปในรูปแบบของส้มใช่ไหม เออ โอเค แล้วนี้ล่ะ Luna Lantern แบบว่าที่เด็กชอบเล่นนะคนที่แบบขยะขยะแต่อันนี้มันในรูปแบบของประโคมไฟใช่ไหมของคนจีนนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของรถเข็นหรือเปล่า By Rolanquin Stroller แปดร้อย cash นั่นเอง เอ้ย อันนี้มาในรูปแบบของรถเข็นอะแจ๋วเลย โอเคคือก็พูดไม่ออกเลย โอเค แจ๋วเลยแจ๋ว By Lalanquin Stroller นะสำหรับอันนี้จะเป็นรถเข็น โอเค เรามาดูในส่วนของพีคเลยกว่านะ นั่นก็คือตรงนี้เลย นี่ เรามาดูในส่วนของตรงนี้ก่อน Guardian Lion will be available in the pet shop Mermanchi นั่นเอง โอเค unlock ต้องใช้ ห้าร้อย Robux ในการปลดล็อกนั่นเอง Unlock Pet Guardian Lion นะ เรายังไม่มี Robux เลย เดี๋ยวค่อยมาเติมแล้วกัน แล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้กันดีกว่านะ Oxbox leaves when Luna event ends นั่นเอง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า อีเวนต์กิจกรรมวันตรุษจีนของ Adopt Me เนี่ย จะหยุดสิ้นสุดตอนไหนนะ Metal Ox หนึ่งในสิบนะ Luna Ox สามในสิบ Ox สิบ six in ten ก็หกในสิบนั่นเอง คือตัวที่แรงที่สุดน่าจะเป็นในส่วนของ Metal Ox นะ หนึ่งในสิบเอง Luna มีสามตัวด้วยกันนะ มีชนิดวัวอยู่สามตัวด้วยกัน ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบหก เราก็จะทำการสุ่มเลยดีกว่านะ แบบสุ่มให้หมดเลยละกัน ขอทำการซื้อ Ox Box ก่อนเนาะ ใช้ สามร้อยห้าสิบ ในเกมนะ เดี๋ยวขอทำการซื้อแป๊บนึง อุ๊บ เปิดไปกล่องหนึ่งอะทุกคน หุ้ย ไม่รู้นะ Ox เลย สามในสิบอะ เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวขอซื้อต่อแล้วกันนะ ไม่น่ากดรีบกดเลย โอเค หมดแล้วทุกคน เมื่อกี้เราเผลอเปิดไปกล่องหนึ่ง เรามาดูซิว่าเราซื้อกล่องไปกี่กล่องวะเนี่ย เราเปิดไปกล่องหนึ่งนะ นับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณสิบสองกล่องนะทุกคน เลขกำลังสวยเลย โอเค เดี๋ยวเราขอมาทำการสุ่ม สุ่มหน้าศาลเจ้าดีกว่า อาจจะดวงดีนะ ขอตัวดีๆด้วยเถิด โอเค เรามาดูในส่วนของกล่องแรกก่อน โอเค ได้ออกธรรมดาแล้วทุกคน เออ ดูสิ ออกธรรมดาอีกแล้วอ่ะ จะเกลือไหมเนี่ย โอเค ลูน่าออกได้อยู่ อุ้ยลูน่าออกสามสองตัวเลยสองตัวติดได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยลูน่าออกตัวสามตัวติดอ่ะ โอ้ยสี่ตัวติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้ Metal Ox บ้างใจเย็น <laughs> มันบั๊กหรือเปล่าอ่ะทุกคน โอเคออกธรรมดา เออ ไม่น่าได้แล้วมาทุกคนเหลืออีกสองกล่อง ฮ่า โอเคจบแล้วทุกคนกล่องสุดท้าย อือฮือ อ้าว เอ๊ะ อะ อ่ะไม่ไม่เปิดให้อ่ะ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน โอ้ my god ทุกคน เฮ้ยกล่องสุดท้ายมันบั๊กเหรออะไรวะ โอ้ my god Metal Ox หนึ่งในสิบทุกคนได้แล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งขอทำงานปีก่อนนะทุกคนอะไรเนี่ย โอ้ my god ได้แล้ว ไม่อยากจะเชื่อได้ตัวเดียว เฮ้ยได้อยู่นะหนึ่งในสิบหายากมากโอเคนั่นแหละเรามาดูในส่วนของตัวละครกันดีกว่านะเรามาดูในส่วนของตัวแรกเลยค่ะหกในสิบนะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ Ox ธรรมดาเลยนี่เลยหน้าตาของ Ox ก็จะประมาณนี้นะสำหรับรูปแบบดั้งเดิมเนาะ นี่เลย โอเคนี่ showcase นิดนึง แล้วต่อมาเนาะ Luna Ox ก็จะอยู่ในสามในสิบนั่นเอง คือสุ่มได้รัวๆเลยนะตอนแรกเนี่ย นี่เลยทุกคนเป็นสีดำทองแต่รู้สึกว่าตัวนี้มันสวยกว่านะเออเอาจริงๆอะ ดูแบบมีมิติเนาะเออสวยจริงสวยจริง และตัวสุดท้ายพีคในพีค Metal Ox <laughs> ไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้อะทุกคนหนึ่งในสิบอะเนี่ย เป็นสีเทาออกขาวๆเลื่อมๆขาวนะ เออดูแบบสง่างามมากอุ๊ยรถเพื่อเออ <laughs> ใจเย็นก่อนเนี่ยทุกคน Metal Ox เทาขาวนะเออสวยมาก <sighs> ทุกคนไม่คิดว่าจะได้อะเอออย่าถอยชนดิ <laughs> โอเคนะทุกคนก็สำหรับกิจกรรมนี้จะมีประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมต้อนรับวันตรุษจีนนะอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่ากิจกรรมวันตรุษจีนเนี่ยจะจบลงวันไหนนะทุกคนแต่ก็รีบเข้ามาเหอะรีบเข้ามาทำการฟาร์มเงินด้วยนะเออเพราะว่ากิจกรรมเนี้ยแบบมี ของให้เยอะจริงๆอะทั้งกล่องสุ่มทั้งรถแล้วก็ในส่วนของรถเข็นของเล่นต่างๆนะเออใครชอบเกี่ยวกับวันตรุษจีนแล้วก็ชอบเอ่อ Adopt Me เนี่ยก็สามารถเข้ามารีบเล่นกันได้เลยเนาะก่อนที่กิจกรรมมันจะจบลงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะสำหรับคลิปหน้าอยากให้เล่น map อะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเราจะพาเล่นกันนั่นเองนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะวู้ฮู้